ร้องหรือยังครับ
โอ้ย
กุ้งสุธิราช
ผู้ชมเขาไม่ฟังหรอกเขาจะไปชุดอื่น
ไม่ถามท่านผู้ชมก่อนนะครับ
ไม่ทำกูก็รู้
พี่น้องครับ ให้โอกาสกุ้งสุธิราชได้มีโอกาสเกิดในวงการสักครั้ง กุ้งจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
เพลงอะไร
เตือนกันนะแม่ตะวันบ้านนา
ฮะ
เป็น เตือนกัน
โอเทพีบ้านไผ่
นั่นแหละครับ
เพลงเตือนกัน
เตือนกันเอาดนตรีไหมครับ
มึงร้องขึ้นมาเลย
โอเคครับ แกงคีหน่อยครับ F sharp minor 7 ซื้อน้ำให้2 ขวดนะ
ว่าแล้วต้องมีอะไรกับเซเว่นอ่ะ
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา อย่าหลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าจะลืมบ้านเรา อย่าไปเพลออย่าไปเพลอตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้า
ขอเสียงน้าแอดคาราบาวหน่อยได้ปะ
จะเสียใจ
คาราบาว
จนจนจนแต่จริงใจไม่ให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านใด
ปล่อยไฟปล่อยไฟ
อยากก็พักเหนื่อยก็ทำแล้วบ่ต้องแบ่งไผนะอยู่อยังสบายใจเจ้ากับไม่ไรสิไปขอแต่ง
สอนเพชร
ไอ้หนุ่มเมืองกรุงเออมาไอ้มุงมาลอง
ดาวบ้านดอนดาวบ้านดอน
พี่เป็นน้อง ไม่คิดเลย เลยแน่
เสียงเฮียฮอเสียงเฮียฮอ
คนดังกว่านี้มีไหมเอสครับ
นี่มึงยังดังไม่พอเหรอเขาดังมากนะ
อ๋อประธานอภัยครับดังคนละอย่างกันครับเอสอย่าเอาโม่ไปพัวพัน ดูสภาพการแต่งตัวโม่ เป็นคนมีชาติตระกูล
ยังไง
เดี๋ยวจะไม่มีใครป้องกันตัวให้โม่ ถึงไหนแล้วเนี่ย
ครับเชิญ
ฮะ
พอแล้วมั้ง
อีกสักเสียงนึงได้ไหม
ใคร
มีคนเรียกร้องมา
ใคร จันแม่
เอามาทำไมจันแม่เดี๋ยวก็เป็นลมกลางทางพอดี
พับพยอมเหรอ
อาตมาก็เข้าใจ งวดที่ผ่านมานั้นมันไม่น่าเกิด คนไทยเสียน้ำตาไปเยอะ อาตมาก็ต้องร้องไห้ระงมกันเป็นห้องวัด ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ยังไง รัฐบาลไม่น่าทำอย่างนี้
โม
ไม่น่าเลยนะโยมนะ
โมครับ
ออกมาได้ไง 377
โม กูก็ห่วงมัน
มันบอกว่าได้ว่าฉลากกินแบ่ง อาตมาซื้อเต็มไม่คืนสักบาท
มันเป็นชื่อไอ้กองสลากเขา
ใต้ดินเน็ตแบ่งชัวร์ ร้อย
แน่
อะไรโยม อาตมาพูดทางโลก อาตมาอยากจะบอกว่าขอบคุณเฮียมากเลย ที่ทำให้อาตมามีวันนี้ ตอนนี้อาตมาเปิดโรงงานแล้ว
งานอะไรครับ
ผลิตเครื่องดื่มชูกำลังแข่งกับบริษัท M100 กว่า ไม่เต็มนะ เขาเซ็นเซอร์ตลอดนะโยมนะ
เขามีสโลแกนไหม
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
ชัดเลย มึงจะเปิดอะไร
M79
เฮ้ย เฮ้ย สโลแกนอะไร
ไม่มีความผิดเสียชีวิตเป็นร้อย
กูว่าขายดีเนี่ย
แต่อาตมาอยากจะบอกไว้นะโยมนะอาตมาขอบคุณท่านนายก
แน่
ท่านเป็นนายกคนเดียวของประเทศไทยที่ทำให้หลวงพ่อรู้จักคำว่าพอ
พอเพียง
พลกฉุกเฉิน
ก่อนที่จะโดนขอบคุณคุณโอโม่ครับสมาชิกใหม่ล่าสุดครับคุณโอโม่เรียนเชิญครับ
เจริญพร
เก่งมากๆนะครับมาร่วมใหม่ตั้งแต่มันเข้ามาเนี่ยผม
นี่ครับ สวัสดีครับ ก็พรุ่งนี้ถ้าว่างก็ไปเยี่ยมผมนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกไม่ใช่มึงคนเดียวทุกคนนี้
แต่ผมมันเด่นชัดมากเลย
เสื้อมึงใส่ งูเหลือมกินมึงหรือมึงกินงูเหลือม
อ๋อ โม่สงสัยมากเลย
อะไร
โม่อ้วนหรือกางเกงตัวเล็ก
เข้าไปเข้าไป
อ๋อ
รองเท้าใส่ดูกาลเทศะมั่ง
ทำไมครับ
กูบอกให้เอาดาวเทียมดาวเทียมจะได้ดูทีวีได้ด้วย
ฮะ ยาวเลยดาวเทียม
ทำไม
มีแล้วอยู่ประเทศไม่ได้เห็นไหม
เชิญเชิญอ้าวทำไมไม่ใส่เอาล่ะ
อะไรนะ
ทำไมไม่ใส่
มันกัดเท้าอะไรครับพี่
รองเท้าเลยนะอย่าเล่นรองเท้าโง่ไม่ดี
ไม่เล่นอะไรครับพี่ผมรับตังค์นะครับ
เอาลง ใช่ไหมมันแย่งเราไปหมด ช่วงที่มันอยู่คนไม่ได้ดูเรานะเว้ย
มันไม่น่าเกิด คนไทยเสียน้ำตาไปเยอะ อาตมาก็ต้องร้องไห้ระงมกันเป็นห้องวัด ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ยังไง รัฐบาลไม่น่าทำอย่างนี้
โม
ไม่น่าเลยนะโยมนะ
โมครับ
ออกมาได้ไง 377
โม กูก็ห่วงมัน
มาบอกว่าได้ว่าฉลากกินแบ่ง อาตมาซื้อเต็มไม่คืนสักบาท
มันเป็นชื่อไอ้กองสลากเขา
ใต้ดินเน็ตแบ่งชัวร์ ร้อย
แน่
อะไรโยม อาตมาพูดทางโลก อาตมาอยากจะบอกว่าขอบคุณเฮียมากเลย ที่ทำให้อาตมามีวันนี้ ตอนนี้อาตมาเปิดลง เป็นนะ ไม่คิดเลย แน่ เสียงเฮียฮอเสียงเฮียฮอ
คนดังกว่านี้มีไหมเอสครับ
นี่มึงยังดังไม่พอเหรอเขาดังมากนะ
อ๋อประธานอภัยครับดังคนละอย่างกันครับอีทอย่าเอาโม่ไปพัวพัน ดูสภาพการแต่งตัวโม่ เป็นคนมีชาติตระกูล
ยังไง
เดี๋ยวจะไม่มีใครป้องกันตัวให้โม่ ถึงไหนแล้วเนี่ย
ครับเชิญ
ฮะ
พอแล้วมั้ง
อีกสักเสียงนึงได้ไหม
ใคร
มีคนเรียกร้องมา
ใคร จันแม่
เอามาทำไมจันแม่เดี๋ยวก็เป็นลมกลางทางพอดี
พระพยอมเหรอ
อาตมาก็เข้าใจ งวดที่ผ่านมานั้น
ร้องหรือยังครับ
โอ้ย
กุ้งสุธิราช
ผู้ชมเขาไม่ฟังหรอกเขาจะไปชุดอื่น
ไม่ถามท่านผู้ชมก่อนนะครับ
ไม่ถามกูก็รู้
พี่น้องครับ ให้โอกาสกุ้งสุธิราชได้มีโอกาสเกิดในวงการสักครั้ง กุ้งจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
เพลงอะไร
เตือนกันนะแม่ตะวันบ้านนา
ฮะ
เป็น เตือนกัน
โอเทพีบ้านไผ่
นั่นแหละครับ
เพลงเตือนกัน
เตือนกันเอาดนตรีไหมครับ
มึงร้องขึ้นมาเลย
โอเคครับ แกงคีหน่อยครับ F sharp minor 7 ซื้อน้ำให้2 ขวดนะ
ว่าแล้วต้องมีอะไรกับเซเว่นอ่ะ
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา
งานละ
งานอะไรครับ
ผลิตเครื่องดื่มชูกำลังแข่งกับบริษัท M100 กว่า ไม่เต็มนะ เขาเซ็นเซอร์ตลอดนะโยมนะ
เขามีสโลแกนไหม
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
ชัดเลย มึงจะเปิดอะไร
M79
เฮ้ย สโลแกนอะไร
ไม่มีความผิดเสียชีวิตเป็นร้อย
กูว่าขายดีเนี่ย
แต่อาตมาอยากจะบอกไว้นะโยมนะอาตมาขอบคุณท่านนายก
แน่
ท่านเป็นนายกคนเดียวของประเทศไทยที่ทำให้หลวงพ่อรู้จักคำว่าพอ
พอเพียง
พลกฉุกเฉิน
หลงเมืองฟ้า หลงเมืองฟ้าจะลืมบ้านเรา อย่าไป อย่าไปเพลินตกน้ำเน่า บอกก่อนแม่สาว ก่อนที่เจ้า
ขอเสียงนะแอดคาราบาวหน่อยได้ปะ
จะเสียใจ
คาราบาว
จนจนจนแต่จริงใจไม่ให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านใด
ปล่อยไฟปล่อยไฟ
อยากก็ทักเหนื่อยก็ทำแล้วบ่ต้องแบ่งไผนะอยู่ยังสบายใจเจ้ากับไม่ไรสิไปขอแต่ง
สอนเพชร ไอ้หนุ่มเมืองกรุง มาไอ้มุงมาลอง
ดาวบ้านดอนดาวบ้านดอน
พี่